อ่า
อ้อมหน่อยเพื่อน
พอเราไว้ก่อนไหม
อ้อมเมืองอ้อมเมืองอ้อมเมือง
พอ พอ
ที่เพื่อนติ๊กมีคน
ที่เพื่อนติ๊กมีคน พอมึงทำอะไรนะ คำเตือนคลิปนี้อาจมีคำหยาบโปรดใช้วิจารณญาณหากไม่ชอบก็ไม่ต้องดูจบ
ไปเร็ว
แป๊บนึงปอน ปุ่ม alternate กูแม่งพังเลยวะ อยากได้กระสุนเพิ่มจังเลยอะ โอ้
มันโดดไปอีก
เมื่อกี้มันเก็บสี่เลยเหรอ
ใช่
เก็บสัตว์
ไอ้วันเก็บไปหนึ่งเหรอ
เออปอไอปอนยิงไอปอนยิงล่วงไปตัวหนึ่ง โอ้ยปอนปอน เออกูมากับใครเนี่ย
อ๋อไอโต้หรือยัง
เสียงปืนข้างหน้า
โอ้ยโอ้ย
มึงขับมาไว้หน่อยดิ
เหินฟ้าเอ้ยดิฟดิฟ I wonder give you no
I wonder if you know how they live in Tokyo.
ไม่มีอะไรเลยนั่นแหละในตัวเนี่ย เฮ้ยเสียงปืนว่ะ รถแม่งตะแคงข้างบ่อยมากเลย
รถมันเบา
อุ้ย
ฮะ ฟัง
มึงแข่งจังวะ เฮียมึงเป็นฟางอะไรเนี่ย
ฟังเส้นสุดท้ายเลย นี่นึกว่าเหิน
ฟางอัดก้น
โอ้ย
ฟางกูจะตายแล้ววะ รถเราจะลอยไหมอะ เฮ้ย ขอพระเจ้าจงคุ้มครอง ไอ้นู่นเขาขี่ไปถึงนู่นแล้วอะ
ไอ้เหี้ยนี่ขี่ไม่สนโลกเลยอะ
ไอ้ ไอ้ปอนหมุนไปลูกคางเลย
เอ้ยอย่าเข้าเมืองนะมี
ยากูหมดแล้วเด้อ
กูมีอยู่
เออเยี่ยม
จอดปั๊มยาก่อนไหม
ไม่เป็นไร น่าจะถึงพวกมันนะกูไม่มีอะไรให้ปั๊มแล้ว ขอบคุณครับ
จนที่ป่ายเลยเฮียไม่ยอมแวะให้กูฟาร์มเลยอะ
ไม่มันก็ต้องเข้าวงก่อนละมั้ง
แล้วรู้ว่ามันไปไหนอะมันไปเมืองใหญ่สุดเลย จะลูด
เย็ดเค
เข้าวงไหม
โหงเฮียมึงดูกูนี่
ปอนวง มึงดูมันไปนู่น ตามตามมันไปนะอ่ะ เราไปตามถนนเลยตามถนนตามตามถนนเลย
ตามที่ทาง
ตามถนนเลยได้ เออ เผื่อมึงอาจจะดีขับดีขึ้นไงใช่ไหม
อืม
<laughs> ตามถนนเลยมันได้ถึงทางแยกแล้วเลี้ยวขวา
อืมไอ้เหี้ยรถร้อยห้าสิบอ่ะ วิ่ง
โอเคมันลงเนินพอดีไงเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา แล้วก็ตามทางเลย
เสียงรถ
ขอให้ปลอดภัยนะโน้ต <laughs> โน้ตไปกับเขา
รถสี่สิบโคตรซิ่ง
ที่นี่ขึ้นเนินนะเนี่ยขึ้นเนินร้อยสามแปดอ่ะโอเค
มีคนไปอยู่บ้านข้าง
กูลงไหนได้เนาะ
ว่าพวกกูเคลียร์ตีนี้ก่อน อ้อมหน่อยคน
อ่า พอเราไว้ก่อนไหม
อ้อมเมืองอ้อมเมืองอ้อมเมือง
พอ พอ
ที่เพื่อนติ๊กมีคน
ที่เพื่อนติ๊กมีคน พอมึงทำอะไรนะ
คนเอางี้เลยเหรอ
พอมึงทำอะไรนะ
คนเอางี้เลยเหรอ
ไอ้สัตว์แล้วพารถพังเลยนะ
โอ้ย
เว้ยไอ้เหี้ยเข้าเส้น
เฮ้ยคนมาใกล้แล้วอ้วน
โอ้ย
ยังจะขับอีก
เฮ้ย เฮ้ย
อยากได้กระสุนเขียว
เฮ้ยมีคนโดดลงมาเนาะ
น็อกหนึ่งตรงนี้ ดูหน่อยดูหน่อย
A few moments later.
เอา
ไม่แกกูล็อก
งกหลังเลยดิ ไม่เคยมีอะไร ออปชั่นปลาใส่มันหน่อยไหม
ตรงไหนอะติ๊กดิให้กูฟังไหน
ไม่มีเลย
หลังมาหลัง วงมาว่ะ โล่งโอ้โห
Bye, have a great time.
เนาะ เออ
ไม่รอดตายหมด
อืม
แล้วรถอยู่ไหนวะโน็อต รถเพื่อนอยู่ไหนวะ
ความอ่ะ
<laughs>
กระโดดขึ้นไปกูความกิ้งเลย
พอกันเลย